ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคส ทาทา CNG เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการนะ วิ่งวิ่งแล้วก็ ดับสตาร์ทไม่ติด อ่า ดูนะว่ารถเป็นอะไร อ่ะมาสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะ สตาร์ทเลย ไม่หมุนนะ เดี๋ยวเปิดฝาออกมาดูนะว่า วาล์วหักกระแทกลูกสูบไหมว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะเคสนี้ เปิดฝามาดูนะดู สูบหนึ่งเละเลย วาล์วหัก อ่ะดูอันนี้ก็เริ่ม ไปแล้วบะจมแล้วนะ เครื่องน่าจะมีปัญหานะเครื่องสั่นเดินไม่เรียบนะฝาน่าจะรั่วมีอาการนานแล้ว ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่อง ลูกสูบแตกนะ มาดูปอก เป็นเยอะไหมว่าตีปอกได้ไหมนะฝาหลักๆต้องเปลี่ยนแล้วนะ สายพานใหม่เพิ่งจะเปลี่ยนลูกลงลูกรอกปั๊มน้ำ ลูกค้าเอาเครื่องมานะ ถอดมาอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวยกใส่ เอาชุดสายพานไทมิ่งใส่ ของใหม่ใส่นะฮะ ก็เก็บงานแก้รั่ว ก็ทำความสะอาดก่อนนะฮะคราบน้ำมันที่น้ำมันไหลๆนะฮะ แล้วก็ก้นอ่าง มีบุบนะเดี๋ยวต้องเปิดดูว่าปั๊มแตกไหมนะมาโดนด้านหน้ามา เครื่องนะเรามาเปิดเครื่องดูนะ ดู แตกนะเนี่ยเขาเขาเหวี่ยงมาฟาดไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเนี่ย เขาปั๊มที่ว่าโดนหน้าข้างหน้าด้านหน้านะ อ่า ต้องเปิดฝา มาเช็คใหม่นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ อ่า แตกได้ไง เครื่องที่ลูกค้าเอามานะมาชำแหละดู แหวนหักนะครับดู แหวนเสีย ใช้ไม่ได้ สรุปใช้ไม่ได้เลยลูกสูบ เดี๋ยวต้องเอามายำกันนะ ก็คือพูดง่ายๆเลยชุดนี้เสื้อชุดนี้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องตัวเดิมนะท่อนล่าง ท่อนล่างตัวนี้ตัวเดิมลูกแตก ตีปอกใหม่เปลี่ยนลูกหนึ่งลูกนะแล้วก็ฝาสูบเป็นฝาของคันนี้ตัวนี้นะเครื่องคันนี้ อ่ะมาผสมกันเลย อ่ะอันนี้ก็เตรียม เอาฝา กับเสื้อสูบนะไปตีปอกใหม่ สูบหนึ่งนะ ตีปอกเอาฝาไปทำเกียร์บาเกียร์วาล์วเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วใหม่นะเปลี่ยนลูกหนึ่งลูก เสื้อสูบมาแล้วนะก็คือตีปอกสูบหนึ่งอ่าสูบหนึ่งตีปอกใหม่ อันนี้ก็จะ อันนี้เดิมๆนะแล้วก็ลูกสูบเดิมเปลี่ยนลูกหนึ่งนะลูกสูบสูบหนึ่งนี่เขาเข้าวงเขาเวียงเดี๋ยวกำลังไล่ประกอบนะเนื่องจากฝาสูบนะอ่าผุเราเอาไปทำการปาดฝาเชื่อม รอยผุใหม่นะแล้วก็ปรับหน้าใหม่ เลยระหว่างรอฝาก็ประกอบเครื่องก่อนนะ ประกอบเรียบร้อยนะ รอฝา ฝาสูบนะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว จากที่รอยผุนะก็เชื่อมเชื่อมใหม่หมดแล้วนะดูรอยด่างๆในเชื่อมทุกช่องเลย อ่ารอยด่างๆนะฮะ อ่า เจียบ่าเจียวาล์วเปลี่ยนหลอดวาล์วเปลี่ยนบ่าวาล์วด้วยนะฮะเลาะใหม่หมดนะฮะแล้วก็วาล์ว ไอดีไอเสียเป็นบางตัว ประกบฝานะฮะ สายพานใช้ของเดิมนะ ของคันเครื่องตัวที่แตก อ่าปั๊มลงปั๊มน้ำใช้ของเดิมหมด ท่อน้ำแดงนี่เปลี่ยนหนึ่งเส้นนะแตก อืมผ้าคลัตช์ เปลี่ยนใหม่ของลูกค้ามานะครับ อ่าสายพงสายพาน เครื่องลงนะฮะ ประกอบเครื่องใส่เสร็จเรียบร้อยมาเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกัน โอเค เครื่องติดแล้วนะเดี๋ยวเราจะมารันเครื่อง แล้วเก็บงานประกอบไล่ประกอบก่อน เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะมา เดี๋ยวมาติดเครื่องดูกัน อ่า อ่าเครื่องเดินนิ่งนะ ดูติดเครื่องรันดูพัดลมพัดลมทำงานปกติแล้วนะจะพัดลมจะทำงานรอบต่ำต่อเมื่ออุณหภูมิได้ที่นะอยู่ที่ครึ่งหนึ่งครึ่งเกความร้อนอยู่ครึ่งหนึ่งที่หน้าปัดนะพัดลมจะทำงานรอบต่ำ อ่าอันนี้ถือว่าทำงานปกตินะ เดี๋ยวเราไปลองวิ่ง test กันดู ทดสอบวิ่ง test นะ อ่า หลังจากแก้ไข ดูอัตราการเร่งดีเลย รถวิ่งได้ปกตินะ ได้เป็นร้อย อืม อืม สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อ่า อันนี้เบื้องต้นนะ ลูกค้าแจ้งอาการรถวิ่งวิ่งมาแล้วดับนะ สตาร์ทไม่ติด อ่า แต่นี้จะเป็นทาทา CNG นะ ตัว เอช ดี ตัวใหม่ล่าสุด เบื้องต้นนะ จากที่ตรวจเช็คก็คือลูกสูบแตกนะ วาล์วหักหล่นไปกระแทกหัวลูกสูบนะ อ่า ลูกสูบแตก อ่า นี้ลูกค้าก็ได้ทำการ เอาเครื่องอีกตัวหนึ่งมาให้เช็คนะ ก็ เครื่องของลูกค้ามีอีกตัวหนึ่งที่บ้านนะ กลับกลายเป็นว่าเครื่องตัวนั้นก็แหวนหักนะ ใช้ไม่ได้ เลยต้องเอาเครื่องมาผสมกันนะ ก็คือท่อนล่าง เป็นท่อนล่างเป็นของตัวเดิมนะ ก็คือเอาไปตีปอกใหม่ เปลี่ยนลูกหนึ่งลูกนะ ส่วนฝาสูบก็จะเอาเครื่องอีกเครื่องตัวที่ลูกค้าเอามาให้นะ เอาไปเจียบ่าเจียวาล์วแล้วก็ปาดฝาฝาผุเชื่อมฝาผุเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วอัดบ่าวาล์วใหม่นะครับ อ่า พร้อมเปลี่ยนวาล์วไอดีไอเสียเป็นบางตัว อ่า อันนี้ก็จบสวยๆเลยนะ อ่าสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะ ติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้ครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ